อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ก็จะมีในส่วนค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสระน้ำนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ
ไปหาห้องไปเข้าห้องน้ำก่อน ได้ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเดินมาทางหน้า
ถ้ำพระนอน สามร้อยหกสิบ เมตรนะครับ
ถ้าขึ้นด้านนี้เราขึ้นได้สามทาง ไปเองไม่ได้ลูกต้องมีไกด์พาเดินเพราะมันเป็นถ้ำแยกจากไฟฟ้าเนาะเราชอบตะเกียงเข้าไปดูแล้วหินย้อยไปดูหินงอกหินย้อยข้างใน
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดในส่วนของการเดินขึ้นไปถ้ำนะครับ ไปกลับก็จะอยู่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็จะมีค่าไกด์นะครับ ก็จะเป็นตะเกียง ต่างๆ ค่าบำรุงวัดนะครับ กลุ่มพนักงานตะเกียงนะครับ ก็จะรวมอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อหนึ่งคณะนะครับ ก็คณะหนึ่งจะไม่เกิน ห้า คนนะครับ ก็จะมีป้ายแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนทางขวาเราสามารถไปได้นะครับ เป็นพระนอนที่เป็นถ้ำเดียวนะครับ เข้ามาสักระยะหนึ่งก็จะมี ที่สักการะนะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ ถ้ำแก้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรนะครับ ก็ต้องมีไกด์ไปนะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็ปรับ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วตรงนี้ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีทางแยกกับทาง สะพานนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ นี่เราก็สุดสะพานนี้ชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทาง เชื่อมต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะมีต้นเฟิร์นต้นอะไรด้วยนะครับ ที่สามารถขึ้นกับ หลอดไฟนะครับช่วยกันการสังเคราะห์แสงนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะใกล้ถึงแล้วครับนี่
ต่อไปเหมือนเป็นรูปเป็นพระนอนด้วย
ตอนนี้ก็จะมีชุดน่าจะเป็นชุดแก้บนนะครับ ตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับ ก็อยู่ที่ใครจะจินตนาการนะครับว่าเป็นอะไร ด้านบนก็เหมือนกับเป็น แก๊งโจรสลัดก็ได้ครับ ที่อยู่ใน Pirates of the Caribbean นะครับ ต่อไปข้างหน้านะฮะก็จะเห็นเหมือนเป็น ปีกล้วยนะครับ ก็จินตนาการได้นะครับนี่ สีก็เริ่มมีสีแล้วนะครับนี่ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทรายด้วยนะครับ ก็จะมีทางเดิน ที่อาจจะแคบนะครับ ก็สลับกันเดินนะครับ กี่ร้อยเมตร นี่เราก็จะถึงจุดที่เป็น ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะเหมือนมีทาง ขวาด้วยนะครับ ที่จะไปต่อนะฮะก็จะมี เก้าอี้ให้รอ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทาง ที่สำรวจที่ทาง มัคคุเทศก์เขาได้แจ้งไว้นะครับ ก็ น่าไปครับ โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมา แก้มือใหม่นะครับ เราก็ตอนนี้ เราจะไปดูพระนอนก่อนนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ โอ้